สวัสดีครับทุกท่าน ผมรองศาสตราจารย์ดร.วิชิต อู่อ้น เรียนรู้จากคนสำเร็จวันละนิดดีกว่าใช้เวลาทั้งชีวิตคิดเอง การตลาดตอนที่ 22 การจัดการความสัมพันธ์ของลูกค้า เรื่อง การจัดการความสัมพันธ์ของลูกค้า Customer Relationship Management CRM สวัสดีครับทุกท่าน ตอนนี้ผมไปที่ไหน ใครๆก็ชอบถามว่า อะไรคือ CRM และ CRM ทำอย่างไร ดังนั้น ตอนนี้เรามารื้อฟื้นกันครับว่าคำว่า CRM คืออะไร CRM มาจากคำว่า Customer Relationship Management หรือที่ภาษาไทยส่วนใหญ่ เราจะเรียกว่าการจัดการความสัมพันธ์ของลูกค้า หรือกับลูกค้าก็ได้นะครับ ในการทำการตลาดในปัจจุบัน นักการตลาดสามารถรักษาความสัมพันธ์ระหว่างธุรกิจกับลูกค้าได้ โอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจย่อมมีมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันเป็นโลกของ IT ที่ทุกธุรกิจสามารถนำเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ และแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นกับลูกค้าในแต่ละวัน แต่อย่างไรก็ตาม เราก็ต้องทำความเข้าใจนะครับว่า CRM ไม่ใช่เทคโนโลยีนะครับ แต่ CRM เป็นเครื่องมือทางการตลาดแบบหนึ่งที่นำมาผสมผสานระหว่างการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการสร้างการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการสร้างความสัมพันธ์ หรือกิจกรรมที่ดีกับลูกค้าอย่างมีกลยุทธ์ การเก็บข้อมูลลูกค้าโดยการใช้เทคโนโลยีมีความสำคัญต่อ CRM เป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อมูลลูกค้าของธุรกิจ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าในการดำเนินธุรกิจ การรักษาลูกค้าเดิมและเพิ่มเติมลูกค้าใหม่ มีความสำคัญในการดำเนินธุรกิจ ต้นทุนในการรักษาลูกค้าเดิมในปัจจุบัน เมื่อเทียบกับต้นทุนในการสร้างลูกค้าใหม่แล้ว ต้องบอกเลยนะครับว่าต่ำกว่ากันเยอะ การที่ CRM จะทำให้นักการตลาดมีต้นทุนในการดำเนินกิจกรรมทางการตลาดกว่าเดิม ถึงแม้ในบางครั้ง นักการตลาดจะสร้างช่องทางในการจัดจำหน่าย ไม่ว่าจะเป็นการขายตรง การขายแฟรนไชส์ การขายผ่านตัวกลาง ตัวแทน นายหน้า หรือผ่านทางออนไลน์เพิ่มขึ้นกว่าเดิมก็ตาม ซึ่งเมื่อนักการตลาดเพิ่มเติมช่องทางการจัดจำหน่ายต่างๆแล้ว นักการตลาดต้องไม่ลืมที่จะเพิ่มวิธีการในการจัดการลูกค้าเหล่านั้นให้ดีมากขึ้นเหนือคู่แข่งขันด้วย CRM จะช่วยให้นักการตลาดทราบถึงพฤติกรรมของลูกค้าในแต่ละกลุ่ม และปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ที่ต้องการดำเนินการให้สอดคล้องกับลูกค้าที่นักการตลาดได้จัดแบ่งไว้ การทำ CRM จะเป็นการส่งมอบกิจกรรมทางการตลาด โดยการส่งมอบคุณค่าของสินค้าและบริการของบริษัท ให้ตรงกับความต้องการของลูกค้า นั่นคือหากนักการตลาดต้องการทำ CRM ต้องไม่ลืมที่จะศึกษาความต้องการของลูกค้าก่อนที่จะดำเนินกิจกรรมทางการตลาดใดๆนั่นเอง และการทำ CRM ให้ประสบความสำเร็จ นักการตลาดต้องคำนึงถึงหลักเกณฑ์ดังนี้คือ 1. ศึกษาและค้นหาพฤติกรรมการซื้อของลูกค้า เหตุผลในการซื้อของลูกค้า และกลุ่มคนอ้างอิง ที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้อของลูกค้าจากข้อมูลเดิมๆของลูกค้า 2. จำแนกความต้องการของลูกค้าในตลาด อาจจำแนกเป็นรายบุคคล หรือรายกลุ่มก็ได้ เพื่อเพิ่มยอดขายจากประวัติเดิมของลูกค้าต่อการตัดสินใจซื้อ 3. จัดทำกิจกรรมในการส่งเสริมการตลาดให้ตรงกับลูกค้าเป้าหมาย โดยเน้นการให้บริการและการทำการตลาดที่ตรงกับความต้องการของลูกค้า หลายคนถามว่า แล้วความต้องการของลูกค้า เราจะไปสืบค้นมาจากไหน ง่ายนิดเดียวครับ ก่อนอื่นเราต้องถามเราก่อนว่า เรามีข้อมูลดังกล่าวมาแล้วทั้ง3ข้อข้างต้นของลูกค้าหรือไม่ ถ้ามีก็คงเป็นเรื่องที่ดีที่เราจะได้ดำเนินการทำ CRM ได้เลย หากไม่มีนักการตลาดก็ควรต้องวางแผนการหาข้อมูลเหล่านี้ก่อนนะครับ การทำจึงจะประสบความสำเร็จ แล้วในตอนหน้า เราจะมาดูกันนะครับว่า การทำจะเกิดประโยชน์กับธุรกิจอย่างไร ถ้าคิดว่าข้อมูลเหล่านี้ดีและมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ในช่องทางต่างๆ เพื่อติดตามข้อมูลดีๆ จากเรากันนะครับ